จุลพันธ์บอกว่าเงินหมื่นดิจิตอลเนี่ยมาช้าแต่มาพูดทุกวันเลยมาช้าแต่มาบอกคนค้านเนี่ยพวกนี้นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง มาช้าแต่มานะตอนนี้กำลังทำให้อนุศึกษาก่อน แล้วก็บอกว่าหนังสือจากหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานหรือมีการคัดค้านจากหน่วยงานบางกลุ่มบางคนเนี่ยพวกนี้อยู่บนหอคอยงาช้างด่าแบงค์ชาติด่าสภาพัฒน์ ด่าสำนักงานตรวจเงินแห่งชาติด่ากฤษฎีกา
ด่าทุกคนที่ค้านนั่นแหละ
ด่าปปช
<laughs> ด่า
ว่าอยู่บนหอคอยงาช้างไม่ได้มาสัมผัสกับประชาชนเขาเลยมองว่าไม่จำเป็นแต่ประชาชนเนี่ยจำเป็นตบกระเป๋าตัวเองสิเรามีเงินไหม
อืม อืม ครับ อืม
ขอบอกกับประชาชนว่าวันนี้หากไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังทำเนี่ย ขอบอกเลยพวกคุณต้องทำความเข้าใจใหม่ ยืนยันว่ารัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการออกดิจิตอล ให้กับ ห้าหมื่น ล้านคน ห้าหมื่น ล้านคนเลยวะ พิมพ์ผิดไปเนี่ยมติชนเนี่ย
ห้าสิบล้าน
เนี่ยเขียน
อ่า
ห้าหมื่น ล้านคน
โอเคเอาใหม่
รีบเปล่า ห้าสิบสาม ล้านคนยังจะตายเลย
ห้า ห้าสิบล้านคนห้าแสนล้าน
สิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจะไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ หนึ่งคนหนึ่งหมื่นครอบครัวห้าคนก็มีห้าหมื่นมันเปลี่ยนชีวิตได้เปลี่ยนยังไง จ่ายหนี้ไม่ได้จ่ายค่าเทอมไม่ได้จ่ายน้ำไม่ได้จ่ายไฟไม่ได้ซื้อได้อุปโภคบริโภคเอามาทำอะไรอ่ะขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม อืม อืม
แล้วขายแล้วเอาเงินดิจิตอลไปขึ้นที่ไหนอ่ะจุลพันธ์
อืมอืม
เธอเล่าเรื่องโมเดลของดิจิตอลก่อนดิแล้วคนเขาถึงจะได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
อืม
อย่ามาบอกว่าคนไม่เห็นด้วยอยู่บนหอคอยงาช้างไปเสียทุกคนคนไม่เห็นด้วยบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่บนหอคอยงาช้างแต่เขาอยู่บนขนตาเธอ เธอมองไม่เห็น เขาอยู่ที่ขนตาของเธอ เพราะว่าอะไรคนก็อยากจะรู้ว่าไอ้ดิจิตอลให้ฉันมาแล้วเนี่ยแล้วฉันจะไปขึ้นที่ไหนอะ ถูกไหมล่ะ
ทำไมต้องดิจิตอลล่ะก็ถ้าจะช่วยคนจนนะก็เอาเงินบาทใส่ให้เขาเลยเป๋าตังมีเนี่ยก็เอาเงินบาทปกติอะใส่ให้เขาเขาจะได้ไปใช้อะไรก็ได้
เออ เอ อ จุลพันธ์บอกว่าเนี่ยตอนนี้ประชาชนบอกว่าช้าเลื่อนมากุมภาพันธ์เลื่อนไปพฤษภา
ใช่ไหม ก็พวกพี่แหละทำช้า
เลื่อนไปอีก บอกให้พี่น้องอดทน ถึงมือทุกท่านแน่นอนเป็นกำลังใจให้เราด้วยเราทำสุดตัวเราต้องการเดินหน้าเปลี่ยนประเทศให้สี่ปีข้างหน้าชีวิตของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้นทุกคนเศรษฐกิจจะดีขึ้น เออเอา เอากันเข้าไป